สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องรีดนะครับ เส้นนะครับ จากขวดพลาสติกนะครับ เป็นระบบไฮบริดใช้ได้สองระบบคือทั้งระบบไฟฟ้าและก็ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นชุดเครื่องรีดแบบใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แต่ว่ามอเตอร์นี้เนี่ยสามารถใช้กับ พลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วยนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีเครื่องตัดก้น อ่าอันนี้เป็นโลม้วนนะครับ โลม้วน แล้วก็จะมีแผ่น นะครับ แผ่นขึ้นรูป เส้นพลาสติก ที่เราจะทำเป็นเส้นไม้กวาด คือความยาว สี่สิบ เซนนะครับ ความกว้างก็ ยี่สิบ เซนติเมตร นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขา ขายึดนะครับสำหรับ ม้วนเก็บเส้น เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันดับแรกเรามานะครับตัดก้นขวดก่อน นะครับตัดก้นขวดพลาสติก เพื่อที่จะไปรีดเส้น เนี่ยเราจะใช้เครื่องตัดก้นนะครับ พอตัดก้นเสร็จนะครับ เราเอาฝาออกเราเอาสติกเกอร์ออก พอสติกเกอร์ออกเสร็จนะครับเราก็ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ แกนม้วนนะครับ เราก็หมุนเข้าไป เดี๋ยวก็มาใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆอ่านี่เป็นแกนม้วนนะครับ ก็หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ จนสุดนะครับ หมุนเข้าไปจนสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ นะครับ อ่าสวม นะครับสวมโลม้วนเข้าไปนะครับ เข้าไปกับแกนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ขวดพลาสติก นะครับ ที่เราจะรีดเป็นเส้นนะครับสวมเข้าไปที่นะครับ ขารีดซึ่งนี้เราจะติดมิกคัตเตอร์เอาไว้อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะรีดให้ดูนะครับ เราก็ดึง นะครับ ดึงออกมานะครับ พอยาวได้ที่เราก็ใช้มือดึง นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ไปผูกเข้ากับ อ่า แกนม้วนนะครับ ในเรามีเส้นเดิมแล้วเราก็ต่อได้เลยนะครับ ต่อเส้นเดิมเข้าไปได้เลย ถ้าไม่มีเราก็มัดมัดกับแกนได้เลยนะครับ มันมีรูให้ให้มัดอยู่ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต อ่า ที่เป็นไฟฟ้าก่อนนะครับ เนี่ยที่เป็นไฟฟ้าก่อน อ่า อันนี้เป็นไฟฟ้านะครับ เราก็เสียบปลั๊ก นะครับ เสียบปลั๊ก แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถปรับอ่าโวลต์ได้นะครับ เราปรับได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ประมาณสิบอยู่นะครับ ถ้าแล้วเราเร่งความเร็วขึ้นกว่านี้ก็จะได้ มอเตอร์ก็จะแรงขึ้น นะครับ อันนี้คือเร่งความเร็วครับ ไปที่สิบห้าโวลต์ สูงสุดคือยี่สิบสี่โวลต์นะครับสูงสุดยี่สิบสี่โวลต์ อ่าต่อไปผมจะสาธิตนะครับ ไอตัวที่เป็น พลังงานแสงอาทิตย์เราก็จะถอด อะแดปเตอร์ออกก่อน นะครับ ตัวที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแผงนะครับอันนี้เป็นแผงสิบแปดโวลต์นะครับห้าสิบวัตต์นะครับ แล้วก็เอามาต่อเข้ากับตรงนี้ได้เลยครับต่อเข้ากับมอเตอร์ได้เลย นะครับ นี่นะครับ ต่อเข้าตรงนี้เลยครับ อ่าเห็นไหมครับ คือถ้าถ้าแดดแรงนะครับอันนี้ก็จะก็จะหมุนหมุนแรงนะครับหมุนไวด้วยนะครับหมุนไวด้วยอ่าพอดีขวดมันบิดนะครับ นี่นี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ความเร็วขึ้นอยู่กับ ปริมาณแสงนะครับถ้าแสงเยอะก็จะหมุนไวนะครับแต่ไม่สามารถปรับช้าไวได้เพราะว่าอ่ามันขึ้นอยู่กับแดดนะครับเราไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะรีดให้จนสุดนะครับต่อไปผมจะสาธิตการเก็บอ่าเรียบร้อยนะครับจนหมดแล้วก็ถอดออก นี่นะครับอันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ต่อไปเราจะสาธิตนะครับการ เก็บเส้นนะครับเราก็ถอดอันนี้ออกก่อน นี่นะครับ ก็ ถอดโลม้วนออกเราจะสลับทางกันนะครับ เราจะเปลี่ยนแกนม้วนนะครับ เปลี่ยนแกนม้วน เราหมุนแกนของโลม้วนออกนะครับเสร็จแล้ว เราก็ จะหมุนไอตัวยึดแผ่นไม้เข้าไปนะครับเพื่อจะขึ้นรูป ทำเป็นเส้นพลาสติกที่เราจะเอาไปต้มนะครับ หรือใช้อบก็ได้ครับใช้วิธีการอบเราก็หมุนตัวยึดแผ่นไม้เข้าไปครับ นี่นะครับหมุนเข้าไปครับจุดสุดเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นไม้มาครับ อันนี้แผ่นไม้ที่เราจะขึ้นรูปนะครับ เราก็ใส่เข้าไป ขันให้แน่นนะครับ ขันยึดให้แน่น เราก็ใส่แกนนะครับที่จะใส่โลม้วนเข้าไปสลับทางกันนะครับ จากเดิมนะครับโลม้วนอยู่ฝั่งนี้เราก็เอามาอยู่ฝั่งนี้ นะครับสลับทางกันโดยใช้ให้ใช้แผ่นไม้เป็นตัวหมุนเก็บเส้น นะครับเป็นตัวหมุนเก็บเส้นแล้วก็ส่งเข้าไปครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ นะครับ เอามาต่อกัน อันนี้มัดอันเดิมไว้ก่อนก็ได้ครับนะครับเดี๋ยวเซตให้ดู อ่าแล้วก็นี่นะครับ มัดเข้าไป กับแผ่นไม้อย่างนี้ อ่านะครับ มัดเข้ากับกับตะปูที่เราตอกไว้ที่มุมของแผ่นไม้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นะครับ ก็มาเปิดสวิตช์ อ่าที่เราจะหมุนเก็บเส้นนะครับ อันนี้ เราจะใช้ไฟฟ้านะครับลองดูนะครับอ่าก็เสียบไฟฟ้าเข้าไปนะครับที่มอเตอร์นะครับเสร็จแล้วก็เปิด นะครับเปิดสวิตช์ นี่นะครับวิธีการเก็บมันก็จะเก็บอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือใช้อ่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เราต้องคอยจับไปด้วยครับเพื่อให้มันเต็มแผ่นไม้นะครับ อันนี้คือไม่ต้องใช้มือหมุนนะครับอ่านะครับใช้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นการเก็บเส้นนะครับโดยใช้พลังงานไฟฟ้าหรือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เราก็เอานี่มาต่อ อันนี้นะครับใช้แผงได้ครับแผงห้าสิบวัตต์นะครับแผงห้าสิบวัตต์ แผงห้าสิบวัตต์ได้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยครับ นี่นะครับ อ่าหมดแล้วครับเส้นหมดนะครับ ทีนี้หลังจากที่นะครับเราเก็บเส้นหมดนะครับเราก็ อ่า นะครับ ตัดเส้นออกจากโลม้วนนะครับ เสร็จแล้วก็มัดอันนี้ให้เรียบร้อย อ่ามัดเก็บนะครับปลายเส้นให้เรียบร้อย ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดแผ่นไม้ออก นี่นะครับก็จะได้ เส้นพร้อมที่จะนำไปขึ้นรูปก็นำนำดูผ่านความร้อนโดยการต้มในน้ำเดือดสิบนาทีหรือจะใช้ลมร้อนเป่าหรืออบในเตาแก๊สก็ได้ครับแต่การอบเนี่ยอบอบประมาณสักสองถึงสามนาทีเพื่อให้เส้นเขาหดตัวแล้วก็ยืดเป็นเส้นตรงแค่นั้นเองแล้วก็ตัดหัวท้ายก็เอาไปทำไม้กวาดได้เลยหรือถ้าจะเอาเส้นไปทำเป็นตะกร้าเป็นอะไรแล้วก็เอาเส้นที่เราม้วนในโลม้วนเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องรีดนะครับเส้น นะครับ ที่เราใช้พลังงานไฟฟ้าและก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกันได้เป็นระบบไฮบริดสองระบบคือใช้ได้ทั้งพลังงานไฟฟ้าและก็พลังงานแสงอาทิตย์เป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่เราปรับปรุงขึ้นมานะครับเป็นเครื่องรีดเส้นไฮบริดสองระบบ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ